ชม180 วินาทีข่าวค่ะ กรมการค้าภายในประกาศร่นระยะเวลาใบอนุญาตขนย้ายน้ำตาลทรายลดลงนะคะ เหลือเพียง 7 วัน เพื่อป้องกันการกักตุนของพ่อค้าค่ะ ภายหลังเดินทางไปตรวจสอบปริมาณน้ำตาลทรายของยี่ปัวย่านถนนเจริญกรุง อธิบดีกรมการค้าภายในยอมรับว่า ขณะนี้การสั่งซื้อน้ำตาลทรายยังไม่คล่องตัวเท่าที่ควร แม้ว่าปริมาณน้ำตาลไม่ขาดแคลนก็ตาม ดังนั้นจึงมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ใบอนุญาตขนย้ายน้ำตาลทราย จากเดิมที่ให้ 15 วันเหลือเพียง 7 วัน และไม่มีการต่ออายุให้ด้วย นอกจากนี้ยังให้เจ้าหน้าที่ตรวจจับพ่อค้าที่ขายเกินราคา ซึ่งที่ผ่านมาก็จับได้ถึง 5 รายแล้วค่ะ อาสาตำรวจหมู่บ้านในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ถูกคนร้ายประกบยิงเสียชีวิตกลางถนนค่ะ คือนายประสิทธิ์มงคลฟักวัย 49 ปี โดยเหตุเกิดขึ้นวันนี้นะคะ ขณะที่ผู้ตายขับรถจักรยานยนต์มาถึงบริเวณถนนสวนเกษตรหมู่ 6 ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองฉะเชิงเทราก็ได้มีคนร้าย 2 คนขับรถจักรยานยนต์ตามหลัง และใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่ กระสุนถูกที่ศีรษะ 1 นัด ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสอบสวนเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ กลุ่มติดอาวุธในอิรักนะคะ ขีดเส้นตายจะสังหารตัวประกันชาวตะวันตกทั้ง 4 คน หากไม่ปล่อยนักโทษอิรักภายใน 5 วันค่ะ สถานีโทรทัศน์อัลจาซีเราะเผยภาพวิดีโอที่กลุ่มติดอาวุธขู่จะสังหารตัวประกันชาวตะวันตก ซึ่งเป็นชาวอเมริกัน 1 คน อังกฤษ 1 คน และแคนาดา 2 คนทั้งหมด หากทางการอิรักไม่ยอมปล่อยตัวนักโทษอิรักที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำในอิรัก และเรือนจำของกองกำลังผสมทั้งหมด ภายในวันที่ 8 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ประมาณ 16:45 น.นะคะ ชมข่าวอีกครั้งในเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย ยาบรรเทาปวดไมพารา จากเกรเตอร์ฟาร์มา